สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ สำหรับเนื้อนี้นะครับที่ผมจะมาให้ชมนะครับก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองทิพย์ก็จะสร้างทั้งหมดนะครับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับผม ก็จะสร้างน้อยมากๆนะครับผม เป็นเป็นรุ่นที่สร้างน้อยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับปกติ เนื้อทองทิพย์รุ่นอื่นก็จะสร้างหลักหมื่นเหรียญนะครับผมแต่ว่าอันนี้สร้างเพียงแค่ ห้าพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับผมนี่นะครับก็ลงท้ายด้วยหกสี่ก็คือให้เข้ากับปีหกสี่นั่นเองนะครับก็เป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้นะครับผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับผมเหรียญ นี่นะครับก็ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ หูเหรียญด้านบนนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นจำปีปลดหนี้นะครับผมเป็นลายกระหนกนะครับผมแล้วก็ซุ้มเหรียญนะครับก็จะเป็นลายกระหนกหมดเลยนะครับ สีเหรียญก็จะเป็นสีทองทองนะครับสีทองทองแบบนี้นะครับ สีทองทองออกเหลืองๆนะครับแล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะ คล้ายๆกับรุ่นจำปีสี่ห้านะครับผม จะดูดูดุเข้มขลังนะครับเข้มขลังแล้วก็ดุดันนะครับ นี่นะครับ ประทับอยู่ตรงกลางเลยนะครับผม แล้วก็ ผิวหลังเหรียญนะครับผมก็จะเป็นเรียบๆนะครับผมเป็นผิวเรียบแบบนี้เลยนะครับ ผิวเรียบเงาเหมือนกระจกเลยนะครับแล้วก็จะมีการตอกโค้ดตอกโค้ดเหลงไว้ทางนี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นโค้ดเหลงที่ตอกไว้นะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์จะตอกด้านหน้าเหรียญนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ชายแครงด้านขวามือของเรานะครับผม นี่นะครับโดยรวมของเหรียญก็จะ ผิวก็จะเรียบแล้วก็เงาเหมือนกระจกนะครับผมนี่นะครับเป็นเงาผิวกระจก ก็สำหรับ รุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ ผิวเหรียญก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะครับเป็นผิวกระจก ในทุกๆเนื้อเลยนะครับผมก็ยกเว้นเนื้อที่มีลงยานะครับก็จะมีการขุดเหรียญลงยานั่นเองแต่ว่าเหรียญไหนที่ไม่ได้ลงยาก็จะเป็น ผิวกระจกแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมนี่นะครับ ด้านบนหูเหรียญนะครับก็จะมีเหลงนูนนะครับก็คือเป็นการปั๊มขึ้นรูปนะครับนูนขึ้นมานะครับ หูเหรียญก็จะมีลายแบบนี้นะครับสวยๆส่วนตัวหนังสือด้านบนนะครับลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีภาษาจีนที่อยู่ทางซ้ายและขวานะครับผม นี่นะครับแปลเป็นไทยว่าเทพเจ้าประทานพรนะครับ นี่นะครับด้านขวาก็จะเป็นเทพเจ้า ประทานพรให้กับผู้ที่ขยันหมั่นเพียรนะครับผม และส่วนตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธของ เทพนะครับ แต่ละองค์นะครับ ผมตรงกลางก็จะเป็นกระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นวชิราวุธของพระอินทร์นะครับ ผม ด้านซ้ายจะเป็น จักรของพระนารายณ์นะครับ ผม ตรงนี้จะเป็นดวงตาของพญายมนะครับ ผมพญายมราชนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เชือกนะครับ เป็นผ้าโพกของอาฬวกยักษ์นั่นเองนะครับ ผม ก็เป็นการรวมของห้าเทพศาสตราวุธนะครับ มาอยู่บนเหรียญนี้นะครับ ผมเป็นเหรียญจำปีรุ่นแรกนะครับ ที่มีการนำ เทพศาสตราวุธมาไว้รวมกันเช่นนี้นะครับ ผม ส่วนอักขระภาษาจีนตรงนี้นะครับ ผม ก็เป็นความหมายดีๆนะครับ ผมก็แปลเป็นไทยนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ จะแปลว่านะครับ เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีนะครับ ผม นี่นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมหวังดังใจคิดนะครับ ผมนี่นะครับ สมหวังดังใจคิด ส่วนตรงนี้ก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ผมส่วนตรงนี้ภาษาจีนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะแปลว่าสมความปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับ ผม แล้วก็จะมีหมายเลขนะครับ หมายเลข number เหรียญที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการยิงเลเซอร์นะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหรียญที่วัดจุฬามณีสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจริญทรัพย์พุทธศักราชนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ สร้างพุทธาภิเษกในปี สองห้าหกสาม นะครับ ผมก็คือช่วงปลายปีนั่นเองนะครับ แล้วก็มาออกในปี หกสี่ นะครับ ผมก็เลยเป็นที่มาของรุ่นเจริญทรัพย์ หกสี่ นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ทำออกมาเพื่อต้อนรับปี หกสี่ นั่นเองนะครับ ผม นี่นะครับก็ เป็นความสวยงามของอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ ผมที่ประทับอยู่บนเหรียญนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ ของเทพต่างๆนะครับ ทั้งห้าองค์นะครับ ที่จะคอยปกปักรักษานะครับ คุ้มครองนะครับ กับผู้ที่ ครอบครองนะครับ มีเหรียญนี้ไว้บูชานะครับ ก็มีเทพคอยปกปักรักษานั่นเองนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ผมที่มีความสวยงามนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นผิวกระจกเหมือนกันนะครับ ผิวเงา ที่ผมเรียกว่าผิวกระจกก็คือผิวนั้นมีความเรียบแล้วก็เงา แล้วก็สะท้อนแสงนั่นเองนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นผิวกระจกนะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ก็ มีการออกแบบแล้วก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ขอบเหรียญนั้นมีความ สมมาตรกันก็คือมีความขนาดใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับนี่นะครับส่วนขอบเหรียญตรงนี้นะครับก็มีการตัดขอบ ที่คม มากๆนะครับคมแล้วก็ตรงนะครับ ก็คือไม่มีรอยตกแต่งขอบเหรียญนะครับผมก็คือ ตัดออกมาก็คมเลยนะครับผมถึงจะแม้จะมีรอยฉีกขาดแต่ว่าก็จะขาดในแนวตรงนะครับผมอย่างเงี้ยครับตัดขาดตรงๆเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นเหรียญที่ทำออกมาแล้วมีความสวยงามนะครับอันนี้คือด้านหลังเหรียญนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นเงาเงาแบบผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านล่างก็จะเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นนูนขึ้นมานะครับ อันนี้เราส่องผ่านซีลถุงที่เป็นซีลเดิมจากวัดนะครับก็ จะเห็นได้ว่ายังมีความสวยงามขนาดนี้นะครับถ้าเรา แกะเหรียญออกมาจากถุงนะครับเราก็จะเห็นถึงความสวยงามนะครับที่ สวยกว่าในคลิปที่ท่านเห็นแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ มีเหรียญทองทิพย์แล้วก็คงจะทราบกันดีนะครับว่า เหรียญนั้น เงาแล้วก็สวยงามนะครับผมนี่นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับเช่าหามาบูชากันนะครับผมก็เหรียญนี้นะครับก็พุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านอ่าสองห้าหกสาม นะครับโทษทีที่ผ่านมานั่นเองเพราะว่า พุทธาภิเษกพิธีเดียวกับพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับผมก็เป็นพิธีสวดพานยักษ์สวดนพเคราะห์ประจำปีนะครับของวัดจุฬามณีนะครับครั้งที่สิบหกเป็นพิธีเดียวกันนะครับพุทธาภิเษกในพิธีเดียวกันนะครับก็เกจิอาจารย์มาร่วมพุทธาภิเษกถึงสามสิบแปดรูปนะครับผมก็เท่ากับมงคลสามสิบแปดประการนะครับที่ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านเจตนานะครับที่จะทำให้ เกิดความเป็นมงคลเกิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับเป็นเงานะครับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีทองนะครับก็จะดูสะท้อนแสงแบบนี้นะครับแล้วก็จำนวนจัดสร้างนะครับทองทิพย์สร้างน้อยมากๆนะครับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับ เนี่ยครับเงาเหมือนกระจกเลยนะครับ เนี่ยเวลาผ่านสะท้อนแสงสวยงามนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ผม เห็นลักษณะเหรียญแล้ว คล้ายๆกับว่านะครับนำจำปีสี่ห้านะครับ มาใส่ซุ้มใหม่นั่นเองนะครับผมนี่นะครับเพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นมีความใกล้เคียงแล้วก็คล้ายกันมากนะครับแต่ว่า รุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าจำปีในทุกๆรุ่นนะครับผมเป็นเหรียญที่ใหญ่กว่าสูงกว่านะครับความสูง สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับสูงกว่า นี่นะครับ อักขระยันต์ต่างๆเทพสัตราวุธที่อยู่ข้างหลังนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ภูตผีปีศาจ คุณไสยต่างๆสิ่งไม่ดีนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวจบนะครับเอาอยู่เลยนะครับ นี่นะครับก็อยากจะแนะนำทุกท่านเอาไว้เลยนะครับผมก็เหรียญสวยๆงามๆนะครับก็วัตถุประสงค์ดีนะครับผมสำหรับนำทุนทรัพย์ นะครับไปสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดจุฬามณีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ ฝากทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนมาถึงตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมก็จะเอาเหรียญสวยๆงามๆมาให้ชมกันต่อไปนะครับผมก็แบ่งปันกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ